สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มามื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ตามติดอีหลาอุ๋งอิ๋งตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนก็ไปทำการแสดงอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไอ้ทุ่งนาจอนนี่มือปราบเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็คึกคืนดีเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้ สุดยอดเลย เมื่อคืนนี้ล่ะก็ใส่น่าจะเป็นชุดใหม่อีกแล้วมั้งพี่น้อง ชุดสีน้ำเงินสวยอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งจังไดก็บ่เบื่อ <laughs> เบิ่งอีหลาอีกเบิ่งมันบ่เบื่อแหมเบิ่งได้เบิ่งอีกพี่น้องเพราะว่าแต่ละคืนนี่เปลี่ยนชุดเรื่อยๆมีชุดใหม่มาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็งามไปอีกแบบหนึ่งชุดนี้ก็งามดีพี่น้องสีน้ำเงินน่าจะเป็นใส่ครั้งแรกเนาะเมื่อคืนนี่พี่น้องบ่ทันได้เคยเห็นนะชุดนี้งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะชุดใหม่แต่ละชุดขึ้นมาโอ้มีแต่อลังการมีแต่แบบงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องชุดอีหลาเนี่ยสุดยอดอีหลีวะอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะพี่น้องเมื่อคืนคนหลายคือกันทั้งกลุ่มปิดทั้งหน้าเวทีก็หลายกลุ่มปิดก็สิบ่ว่าหลายพันอยู่บ่พี่น้องกลุ่มปิดนะสุดยอดเลยเบิ่งบรรยากาศแล้วก็คึกคืนดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ละตัวยืนของสาวน้อยพี่น้อง คืออีหลาอุ๋งอิ๋งเลยไผสิไปสิมาก็ยากเนาะพี่น้องเนาะยืนหนึ่งคืออีหลาคือเก่าล่ะพี่น้องอีหลาคือตัวหลักล่ะที่ทำให้วงเดินหน้าไปก้าวไปอีกเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดอยู่สาวน้อยปักหลักอยู่สาวน้อยชั่วโมงนี้นะคือสุดยอดอีหลีพี่น้อง ที่นี่ล่ะมีงานในเฮ็ดซุมื้อล่ะพี่น้องย้านได้แฮงบ่ไหวล่ะย้านได้สู้บ่ไหวล่ะแนวย้านอย่างเดียวนะ มีงานทุกมื้ออีหลีสาวน้อยนี่ผู้ใดปักหลักให้แน่นแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเจ้าของให้ดีที่สุดน่ะคือปังเบิดนำอีหลาแน่นอนเลย เสียแน่นอน ผู้อยู่รอบข้างอีหลานี่ก็ปังแน่นอนคันผู้ใดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องอีหลาสิพาวงดังไปอีกหลายรวยๆปังๆไปตามกันล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็เข้ามาใหม่ๆก็ปักหลักให้แน่นเด้ออย่าหวั่นไหวสู้ไปกี่ลายนั่นล่ะคิดว่ากี่ลายก็ยังสู้พี่น้อง สู้มาแรกๆอีหลาก็บ่ได้มาสบายเด้พี่น้องนอนต่างดินกินต่างหญ้าใต้รถข้างถนนกินข้าวข้างถนนนอนนำหมอกใหม่คือกันล่ะกว่าสิมาถึงมื้อนี้พี่น้อง เบิ่นว่าสิมาแล้ว ปังๆโลดเด้อีหล่าก็ได้ลุยคือกันล่ะตอนมาทีแรกก็ได้ทั้งไห้ทั้งฮ้องคือกันล่ะ ส่วนสิมาอีหล่าสิได้ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องคือ เวลาเห็นเงินเห็นคำหลายๆน้องอิงเป็นคนเฉยๆแบบบ่ตื่นเต้นนะบ่ตื่นเต้นกับเงินกับคำที่ว่าหลงหลายสิบ่เคยตื่นเต้นซื่อคือจังคนบ่ได้สนใจเรื่องอิหยังบ่ได้สนใจเรื่องชาวบ้านแม้แต่เงินเจ้าของก็ยังบ่แต่สิบ่รับอยู่แต่ว่าก็บ่ได้แบบสนใจเรื่องเงินเรื่องคำบ่กะลานะเบิ่งสไตล์คนนะพี่น้องซื่อๆอยู่ บ่ได้ไปตื่นเต้นอิหยังกับเงินกับคำพอปานใดนะพี่น้อง เบิ่งคนเนาะ ซื่อๆอยู่เบิ่งนะ เป็นบ้านๆซื่อๆนี่แหละอีหล่าก็ได้ สุดยอดอีหลีได้ใจ FC อีหลีนี่นะ FC ยังฮักอีหล่าเลย เฮ็ดตัวเสมอต้นเสมอปลายตลอดพี่น้อง และอีกอย่างเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ เป็นอีกศิลปินหนึ่งเด้ที่มีแววว่าสิ เพชรเป็ดงามของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องโซเฟียพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปใส่ เข้าห้องอัดเนาะพี่น้อง cover เพลงสุสายใย ตัวน้องว่า ตัวแฟนว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ cover โซเฟียก็เสียงดีเด้พี่น้อง แค่อีก สะสมประสบการณ์อีกจักหน่อยนี่ ปังแน่นอนน้องโซเฟียนี่หน้าตาก็ดีหุ่นก็ดีบัดอีก 2-3 ปีมันโอ้บ่ต้องพูดถึงเลยเสียงน้องก็ดีเด้ แค่เพิ่มเติมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่นะ สุดยอดเลยน้องโซเฟียแต่ตามผมฟังนะเสียงมีเอกลักษณ์พร้อมเสียงม่วนพร้อม ได้ทุกรูปแบบอินดี้หมอลำได้เบิดน้องโซเฟียก็ได้ ขอแค่เวลาอีกจักหน่อยปี2ปีแบบนี้เนาะบ่ต้องห่วงเลยน้องโซเฟียน่ะเสียเลย ปังแน่นอนน้องโซเฟียก็ได้ปังคู่กับน้องอิงแน่นอนแหละ คือเป็น ได้เอื้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วก็เฮ็ดตามเอื้อยอุ๋งอิ๋งนี่คือปังน้องโซเฟียปังแน่นอนคิดว่านะ น้องโซเฟียนี่ก็ได้ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปให้กำลังใจ น้องโซเฟียเนี่ยเด้ออัดเสียงมื้อนี้ก็คือว่าสิปล่อยวันที่23บ่ หลังเพลงน้องอิงไปจักหน่อยพี่น้อง ช่วยกันแชร์ค่อยกันแชร์เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนน้องโซเฟียนำกันพี่น้อง สำหรับน้องฮักแพงก็ ฮักคือเก่าล่ะพี่น้องทีมงานเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะน้องฮักแพงก็เริ่มพัฒนาแล้ว เสียงก็เริ่มอยู่ตัวแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วช่วงนี้แฟนคลับ FC บ้านฮักบ้านนั้นก็หลายระยะยาว ก็ยังบ่ทันรู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะความอดทนความพยายามก็ฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ ความอดทนสู้ต่อไปพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ นักร้องเม็ดเพชรมันงาม ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เมื่อคืนเนาะบอสโจเพิ่นได้อีหยังบ่มาเซอร์ไพรส์ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เพิ่นเอาป้ายไฟมาเพิ่มความอลังการของเวทีแม่พี่น้องป้าย ไอ้สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดนะพี่น้องโอ้เบิ่งเข้าไปเบิ่งแล้วไฟแหม กระพริบกระพับหลายสีสันโอ้งามพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลยไฟเมื่อคืนนี่นะ เข้าไปเบิ่งในช่องเพิ่นนะพี่น้อง สิเพิ่มสีสันของเวทีขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะพึบพับพึบพับพึบพับโอ้เบิ่งแล้วก็งามพี่น้อง
ระบบรีโมทครับรีโมทคอนโทรล
สุดยอดอีหลีว่าโจรเพิ่นไปร้อยสั่งถึงไปสั่งเขาเจ้าเฮ็ดถึงพี่น้อง งามเด้อไฟแสงสีพึบพับพึบพับพึบพับเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีว่าบอสโจนี่บ่ว่า
โอ้พี่น้องครับงามอีหลีครับ
หาแต่เรื่องมาเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาคุย น้ำพี่น้ำน้อง คือเก่าล่ะพี่น้อง
ติดเส้นเต้นบ่
เอาก็ขอบคุณเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมากกับหลังเวทีเหลี่ยมยาบยาบอยู่บัด
ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ FC สาวน้อยเพชรแพง FC อีหลาก็ให้
หัวเต้นอยู่แต่
อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเดินทางไปไสก็ให้ ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ ปังๆเฮงๆไปกับอีหลาเด้อสุขผู้สุขคน เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
ครับเก็บได้พร้อมครับพี่น้อง